ทำไมมานั่งอยู่นี่คนเดียวอ่ะ ไม่กลับบ้านหรอ
เออ ซันเรียกรถไปนานแล้วอะพี่ ยังไม่มีรถมารับเลยอะ
ให้พี่ไปส่งนะ
อืม ไม่เป็นไรครับ ฮัลโหลครับแม่ ซันออกมาทำงานพิเศษครับ ไม่ได้หนีเที่ยวครับแม่ แม่จะ คุยกับเพื่อนซันที่ร้านปะล่ะ แม่ครับ เฮ้ยแม่เปิดกล้องทำไมเนี่ยเกรงใจเขา
สวัสดีครับแม่ กำลังปิดร้านแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมไปส่งซันให้เองครับ
เออ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่เดี๋ยวซันไปช่วยเพื่อนเก็บร้านก่อน บ๊ายบายครับ
โกหกผู้ใหญ่แบบนี้ไม่ดีนะครับ เด็กดื้อ
เพราะใครจะพี่ไปส่งผม
ไปเถอะนะดึกแล้ว ไม่มีรถหรอก เดี๋ยวพี่เดินไปส่งก็ได้ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กันนะ
พี่นี่แหละ ผมกลัวโดนกัดที่สุด
ซันรู้ไหม เวลาพี่เห็นซันอะ พี่นึกถึงคนคนหนึ่งตลอดเลย
อืม ใครหรอครับ
แม่พี่เองอะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก แล้วยิ่งตอนที่ซันวีนพี่เรื่องหอยหวานนะ หน้าแม่พี่ลอยมาเลย แล้วก็เรื่องหอยหวานอะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ กลับกันเถอะ
ผมขอโทษนะครับพี่มีน อ๋อ คนที่ร้านเหล้าอะครับ เพื่อนผมมันเอาไอจีผมไปฟอร์ซะมั่วเลย
เราไม่ตอบเขาไง เฮ้ย บล็อกเลยเหรอ
ก็ ผมไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะครับ ขอนอนตักหน่อยนะครับพี่มีน
เดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดมาก มึงรู้ปะ โทรศัพท์มันอยู่ติดกับตัวมึงอะ เวลามึงพูดถึงอะไรบ่อยๆ หรือสนใจอะไรมากๆอะมันจะขึ้นที่หน้าฟีดมึง ไม่เชื่อมึงลองดู
มึงกับเพทายนี่ ดูสนิทกันดีเนาะ
อ๋อ มันเป็นเพื่อนสนิทผมครับ มันไม่ใช่ไทป์ผมหรอก ผมชอบคนรักสัตว์ แล้วก็เป็นเด็กเนิร์ด แต่ที่สำคัญนะ ดอกจัน5ดวงเลย ผมชอบคนที่อายุมากกว่าผม
โคตรน่าสงสารนะพี่ ตอนน้องตัวเล็กๆนะ ก็เลี้ยงมันได้แต่พอมันตัวใหญ่ขึ้นมา เอาน้องมาทิ้งเฉย คนเราอ่ะโคตรใจร้ายเลย
ซัน เรื่องหอยหวานนะไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่ดูแลให้เอง อย่างน้อยก็ จนกว่าจะหาบ้านใหม่ให้น้องได้อะ
ว่าแต่ มีคน เนียนเดินตามมาส่งนะเนี่ย
เขาเรียกตั้งใจเดินมาส่ง
งั้น ส่งแค่นี้ก็ได้ครับ ซันถึงหอแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เออพี่มีนครับผมมีของจะให้ นี่ นี่นี่นี่ ดู ผมไปปั๊มกุญแจ ก็เลย หาน้องมาเฝ้ากุญแจครับ เผื่อว่ามีคนกลับบ้านดึก จะได้รู้ว่ามีคุณนิรันดร์ กับหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้ รออยู่ที่บ้านนะครับ พี่มีนครับเกาหัวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แบบนี้เหรอ
น้องโสดๆคนนี้ อยากมีไทป์แบบพี่มีนเป็นของตัวเองนะครับ
พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน ที่เธอจะมายืนข้างกันก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี
อะไรนะคุณนิรันดร์ อยากเล่นของเล่นเหรอ เดี๋ยวมินขอเข้าไปหาก่อนนะ กฎการอยู่ร่วมกัน ข้อ 10 ห้ามเข้าห้องมีนก่อนได้รับอนุญาต ข้อ 11 อย่าลืมให้น้ำคุณนิรันดร์ เพราะคุณนิรันดร์เป็นหมาขนสองชั้น ข้อ 12 ห้ามมีเรื่องกับใครอีก แต่ถ้ามีคนมาหาเรื่องก่อนก็ต้องสู้ ข้อ 13 โทรหาแม่บ้าง ข้อ 14 ห้ามมีแฟน เพราะพี่มีนไม่อยากให้ตุลมีความรัก
เข้าห้องคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้ เอ๊ะ หรือว่าผมต้องมีกฎไว้ให้พี่มีนบ้างละ
อะไร กูเข้ามาเอาของเล่นให้คุณนิรันดร์เฉยๆ นั่นไง
พี่มีนครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ตุลอยู่บ้านหลังนี้
รีบอาบน้ำนะ จะได้ลงมากินข้าวกัน
กฎข้อ14เนี่ย ถ้าเป็นพี่มีน ผมขอแหกกฎข้อนี้นะครับ
ข้อ 14 อะไร กูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ รีบตามมานะ
พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน ที่เธอจะมายืนข้างกันก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี
ซันคือ
วันที่ฝน
ปากเลอะ พี่ขออนุญาตเช็ดให้นะ
ทั้งที่รู้หมดใจว่าเราไม่ได้สำคัญ
มึงรู้ปะ ว่ากูโคตรอายเลยวะ
แต่ว่าฉันก็ยังดึงดัน
ที่รู้ว่ามึงรู้มาตลอด
ที่จะชอบเธอ
แล้วกูยังไปทำแบบนี้กับมึง
ทุกครั้งที่หลับฝันคนที่อยากจะเจอ
Hi Hi สวัสดีค่ะพี่ๆด็อกเตอร์
ก็ชัดเจนว่ามันคือเธอ
มิวว่าเราเชียวว่าพวกพี่ๆอ่ะต้องมาอยู่กันที่ร้านนี้
และบ่อยครั้งไม่แน่ใจ ว่าทำไมบางครั้งที่เธอนั้นมองมา
มีใครเลี้ยง dog ไหมคะเนี่ย พอดีมิวเป็น
เมื่อฉัน
dog allergic นิดหน่อยอะค่ะ
ได้มองตา
วันหลังพี่อย่าทำแบบนี้กับใครนะครับ
ทำฉัน ให้อยากรู้
ถ้าเขาไม่ชอบขึ้นมาจะทำไง
พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม
มองแวบเดียวก็รู้ ว่าพี่อะชอบพี่มีน
พื้นที่ข้างใน
เด็กคนนี้มันก็วิ่งตามความรักของมัน
ใจ เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นฉันแม้ฉันรู้ว่ามันเกินฝัน
แล้วคนที่มันรักอ่ะ ก็คือพี่
ที่เธอจะมายืนข้างกันก็ให้ฉันเป็นตัวเลือกหนึ่งก็ยังดี วันที่ฝนตกฟ้าร้องฉันจะอยู่ข้างเธอคนที่เธอหันมาก็เจอ ฉันพร้อมจะเป็น ไม่อยากเป็นแค่พี่น้องใครมองมาก็เห็น ว่าฉันชัดเจนว่าอยากเป็นคนที่สำคัญของเธอ แล้วทำไมบางครั้งที่เธอนั้นมองมาเมื่อฉันได้มองตา ทำฉันให้อยากรู้ พอจะมีหวังให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ